เที่ยวปราสาทเปือยน้อยค่ะ ปราสาทเปือยน้อยอยู่ที่อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นบ้านเจ๊ตุ่มค่ะ วันนี้ตรงกับวันเด็กด้วยพอดีเขาจัดงานที่ข้างหน้าเป็น จัดงานวันเด็กที่ปราสาทเปือยน้อยข้างหน้าปราสาทค่ะเจ๊ตุ่มก็มาถ่ายด้านหลังนะคะ พี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ เจ๊ตุ่มให้ดูปราสาทตอนนี้เจ๊ตุ่มขณะนี้เจ๊ตุ่มอยู่ที่ปราสาทเขาเรียกว่าห้องสมุด บรรณาลัยหรืออะไรเงี้ยเรียกว่าบรรณาลัยจะแปลว่าห้องสมุดค่ะ ด้านใน เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะคะ นี่ค่ะ ด้านใน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะค่ะดี เราเหมาะแก่การถ่ายคลิปของเรา นี่ค่ะ จะเป็นหินโบราณเขาทำเป็นปราสาทเนาะหินก้อนใหญ่ๆมาต่อเรียงกัน นี่คือห้องสมุดค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็น ปราสาทนะคะ พี่น้อง เป็นกำแพง กำแพงก็ก้อนหินใหญ่ๆอ้อม นะคะ เหมาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องลมเย็นสบาย แต่มันต้องปีนขึ้นนะพี่น้อง บันได5 ขั้น มีก้อนหินทั้งนั้นเลย อันนี้ปราสาทอีกหลังหนึ่งทางเข้ามา จะเป็นปราสาทอีกหลังหนึ่งด้านนี้ ดูด้านนี้นะคะพี่น้อง บรรยากาศ ปราสาทเปือยน้อยค่ะ จะมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆ ปราสาทเปือยน้อย วันนี้เรามาเยี่ยมชมปราสาทเปือยน้อยนะคะ ลมพัดเย็นสบาย สวัสดีจ้า วันนี้กลับมาปราสาทเปือยน้อยนะพี่น้อง ปราสาทเปือยน้อย ปราสาทโบราณมีแต่ก้อนหินทั้งนั้นหินก้อนใหญ่ๆเขามาจับต่อเรียงกัน ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกแรงใจเริ่ม ตอนนี้อยู่ปราสาทเปือยน้อยจ้ะ บรรยากาศปราสาทพี่น้อง อ่ะทำสองเครื่อง เครื่องหนึ่งไลฟ์สดของ YouTube พี่น้องทำงานสองมือ สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเรื่องทุกคอมเมนต์ ทำงานสองเครื่องนะพี่น้อง ก็เลยมีสองมือ <laughs> ขอบคุณนะคะ ทำงานสองเครื่องพี่น้อง บรรยากาศค่ะ ปราสาทค่ะ อันนี้เป็นปราสาทเก่าแก่นะคะ พี่น้องของอำเภอเปือยน้อย ปราสาทเปือยน้อยอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะ มาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ บรรยากาศดีดีเงียบด้วยสงบด้วยค่ะ แล้วเป็นปราสาทที่กว้างใหญ่ด้วย มีกำแพงล้อมรอบ เจ๊ตุ่มยืนอยู่ขณะนี้ก็คือ ห้องสมุดของปราสาทค่ะ อันนี้ก็คือทางเข้าของปราสาทนะคะ ปราสาทจะมีบันไดขึ้น5ขั้น ถ้าคนแก่ไม่มีกำลังไม่แนะนำให้มานะคะ แนะนำให้อยู่ด้านนอก เพราะว่ามันต้องขึ้นบันไดเนี่ยพี่น้องบันได5ขั้น เราต้องปีนบันไดเป็นบันได ก้อนหิน5ขั้นขึ้นมา ปราสาทเปือยน้อยค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่ปราสาทเปือยน้อยนะคะ เจ๊ตุ่มอยู่ห้องสมุดนี่คือห้องสมุดค่ะเขาเรียกบรรณาลัยใช่ไหมห้องสมุด คำโบราณเขาเรียกบรรณาลัยนะห้องสมุด ข้างในนี่ก็เป็นห้องสมุดโอ้โอ้โอ้พี่น้องสะดุดเห็นไหม เราไม่ดูเราไม่ระวังเราก็จะสะดุด หินทั้งนั้นทำไมเขาถึงทำได้เนาะคนโบราณ หินก้อนใหญ่ๆแล้วก็เอาต่อกันขึ้นเป็นกำแพงเป็นบ้าน เนี่ยพี่น้องดู ทำไมเขาถึงทำได้ นี่คือห้องสมุดค่ะ นี่ค่ะ วัตถุโบราณที่หลงเหลืออยู่นะคะพี่น้อง ก็จะอยู่ประมาณนี้ ดูก้อนหินก้อนใหญ่ๆเขาทำไมเอามาต่อมาอันนั่นกันได้ถึงเป็นปราสาทได้เนาะ พี่น้องดู อุ้ยมีรังต่อด้วยพี่น้อง อันนี้คือรังต่อนะ รังต่ออุ้ยมีรังต่อด้วย พี่น้องปราสาทสวยมากเลยนะ มาแวะเยี่ยมชมได้นะคะ อยู่ที่อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้มีโอกาสดีได้มาเยี่ยมชมค่ะมาตรงกับงานวันเด็กด้วย ปราสาทเปือยน้อยค่ะ ปราสาทเปือยน้อยอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะ ปราสาทใหญ่มากเลยนะคะ เป็นกำแพงใหญ่มากเห็นไหมฝั่งนี้ก็จะเป็นกำแพง ล้อมรอบแล้วก็มีปราสาท1 2 3 4 4ปราสาทค่ะ อย่างนี้เขาเรียกปราสาทเนาะ4 5ฝั่งนี้3ฝั่งนี้2 5ปราสาทโน่นปราสาทเล็กหลังเล็กหลังกลาง หลังใหญ่แล้วก็มาหลังเล็กอยู่ฝั่งนี้ แล้ว อีกหลังฝั่งนี้จะเป็นทางเข้ามาทางเข้ามา ขึ้นบันได5ขั้นนะคะ พี่น้องเนี่ยบันไดหิน5ขั้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะรับชมค่ะ พามาเที่ยวปราสาท ที่อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นจังหวัดของเจ๊ตุ่มเองแหละค่ะพี่น้อง วันนี้มีโอกาสได้มา แวะ เที่ยว ข้างหน้าเขาจัดงานวันเด็กด้วยค่ะ อาจจะมีเพลงเข้ามาบางครั้งเจ๊ตุ่มก็จะปิดเสียงนะคะ พี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่นี่ขอนแก่นค่ะ Welcome to ขอนแก่นค่ะ ปราสาทเปลือยน้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปค่ะ ปราสาทเปือยน้อยนะคะ พี่น้อง อยู่อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นค่ะ พอดีเขามีเพลงอ่ะเขามีจัดงานวันเด็กก็เลยต้องปิดเสียงนะคะ พี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่นี่ปราสาทเปือยน้อยจ้า อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ บางครั้งเจ๊ตุ่มต้องปิดเสียงนะคะ พี่น้องเพราะว่าข้างหน้าเขาจัดงานวันเด็กแล้วเขาเปิดเพลงค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะพาชมเรื่อยๆนะคะ แต่ขอปิดเสียงก่อนนะคะ พี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ บรรยากาศค่ะ พอดีเขาเปิดเพลงเราต้องระวังนะคะ พี่น้อง ข้างหน้าเขาจัดงานวันเด็กก็เปิดเพลงเจ๊ตุ่มก็เลยต้องปิดเสียงนะคะ อันนี้เป็นซุ้มประตู ฝั่งนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ปราสาทใหญ่มาก มาเที่ยวกันนะคะ ที่อำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ที่อำเภอเลยนะคะ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ เพลงเขาดังมาเจ๊ตุ่มก็ปิดเสียงไว้นะคะ พี่น้อง พอเขาจัดงานวันเด็กข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าปราสาทเป็นจัดงานวันเด็กเจ๊ตุ่มก็เลยต้องปิดเสียงเอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์เจ๊ตุ่มก็ขึ้นมา 25 นาทีแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตลงเวทีค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ก็ขอทุกคนมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ